อันก็สิได้แกงได้ค่ะ วิธีแกงเห็ดเผาะง่ายๆจ้ะยองอย่าน้ำอย่านางแล้ว ตำพริกแล้วก็แก้วลงนะจ้ะเด้อ
มาเบิ่งวิธีแกงเห็ดเผาะจ้ะสูตรอีสานจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แกงเลี่ยง น้ำเดือดแล้วก็เห็ดลงจ้ะ ลงกับแกงใส่อีหลอกปลาเด้อจ้ะเด้ออีหลอกปลา
อีหลอกเขาต้มแล้วเด้อจ้ะ
น้ำไปน้ำไป ตามไปด้วยชูรสนะจ้ะเด้อ ช้อนชาจ้ะ กินแค่นี้ละจ้ะชูรสนัวก็ดี
บ่ใส่มันบ่แซ่บเด้อจ้ะชูรส
ตามไปด้วยน้ำปลา
ปลาร้าตามไปด้วยน้ำปลาร้าจ้า
ปลาร้า ปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนเท่าทัพพี่จ้ะ แล้วก็รอให้เดือดจ้ะมีน้ำปลานิดหนึ่ง
น้ำปลาหรือเกลือนิดนึงจ้ะ
เกลือใส่เป็นน้ำพริกเลยจ้ะ
เกลือแม่แล้วใส่ไปน้ำพริกแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเดือดเด้อจ้าเดี๋ยวแอดมินมาถ่ายเบิ่งใหม่